ช่วง Mommy Tips คุณแม่หลายคนมีความกังวลใจนะคะ เมื่อลูกน้อยปฏิเสธเวลาที่ต้องทำการบ้าน พอจะลงมือสอนลูกก็ทำเฉยเมยไม่ยอมเชื่อฟังอีก ช่วง Mommy Tips วันนี้มีเทคนิควิธีการสอนการบ้านให้เจ้าตัวน้อยมาฝากกันค่ะ ควรเริ่มจากการตั้งกติกาการสอน กำหนดเวลาทำการบ้านของลูกให้ชัดเจน และควรบอกให้ลูกทราบด้วยว่า จะเริ่มสอนเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ มีช่วงพักกี่นาที เพื่อให้ลูกเข้าใจและรู้กำหนดเวลาที่แน่นอนค่ะ ออกแบบการสอนให้สนุก นำสิ่งที่ลูกชอบมาประยุกต์สอนในวิชาที่เข้าใจยากอย่างคณิตศาสตร์ เช่น ลูกชอบการ์ตูนเรื่องใด ก็ให้การ์ตูนนั้นมาช่วยแก้โจทย์ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมชมทุกครั้งที่ลูกทำสำเร็จ พยายามเลี่ยงการตี แต่ควรเข้าใจและลองนึกย้อนกลับไปสมัยที่คุณแม่ยังเป็นเด็ก แล้วจะเข้าใจดีว่าเด็กต้องการและอยากได้อะไรในตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกอารมณ์เสีย ให้หยุดสอนและเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆกับลูกแทน เมื่ออารมณ์ดีทั้งสองฝ่าย ค่อยกลับมาทำการบ้านต่อให้เสร็จค่ะ การสอนให้ลูกทำการบ้านทุกวัน นอกจากจะช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมให้ลูกมีความรับผิดชอบ ความกระตือรือร้น ความสนใจในตัวเอง ยังช่วยให้พ่อแม่ได้ใกล้ชิด ร่วมรับรู้ปัญหาเรื่องการเรียนของลูก ซึ่งจะร่วมแก้ไขกับครูได้ทันเวลาอีกด้วยค่ะ